สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้อคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกสิพามากิน เนื้อเสืออุ้ยบ่แม่นเนื้อเสือพี่น้อง ขาไล่ ลวกจิ้มพี่น้องเนื้อขาไล่ลวกจิ้มเด้อพี่น้องเด้อว่านผมซื้อมาพร้อมกันกับก้อยล่ะนี่ ผมสิมาเฮ็ดเนื้อขาไล่ ผมลวกบ่พอ บ่บ่บ่ถึงนาทีพี่น้องไฟเดือดน้ำร้อนผมจิ้มจุ่มปุ๊บผมเอาขึ้นเลยพี่น้องมันเลยเป็นสีจางๆ สีบ่เป็นจังใดเด้อพี่น้องเด้อ มันมีสองอันกับบ่บ่บ่จุอุ้ยบ่ลวกนี่อันเนื้อกับบ่ลวกก็สิเป็นท่าจังซี่แหละพี่น้อง เนื้อขาลาย อืมเอาเอาเอา มาพี่น้องกินน้ำข้าวน้ำ ข้าวเช้าน้ำกันผักเข้ากับบ่หลายนะครับบักเกลือบักแตงบักนี่ผมสิมาลองกินกับนี่ลองเบิ่งพี่น้องเด้อ อันสดๆนี่ผมจะบีบซาซามิใส่ อย่างวาซาบินี่ใส่ลงไปปุ๊บมันจะเป็นท่าใดมันจะแซ่บคือกินนั่นบ่พี่น้องปักข้าวหลาย มาก อย่างเนี้ยล่ะมีสายบัว สายบัวนะพี่น้อง บักเขือบักแตงบักหยังน้ำฟังนั่นบิดครับมันข้างหลังบักมะละขี้นกก็มีครับน้อยก็น้อยครับ เอามาพี่น้องมายับเข้ามา ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยขอเตือนน้ำยาก่อนครับมันสวยแล้ว มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ เสียเวลาหลายคนเพิ่นก็สิตื่นขึ้นมาเบิ่งบ่าวแดกงงเงี้ยจับมาโทรศัพท์แล้วก็เบิ่งบ่าวแดกแล้วก็ ไปหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะหมู่เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานตื่นมามื้อนี้วันอาทิตย์อันสดใส ฟ้าแจ่มใสฝนสิบ่มาแล้วคือเอ้าขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อ ร่อง จักราชน้ำบ่ต้องบ่ว่าสารคามน่ะพี่น้องต้องว่าจักราชเพราะว่าเจ้าของอยู่ อยู่อำเภอจักราชอยู่โคราชได้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกเอาบอกก่อนคนก็ถามว่าบ่าวแดกอยู่ไสอยู่ไสเนาะบ่าวแดกอยู่ อำเภอจักราชอยู่โคราช บ่าวแดกมาเป็นเขยข้าเจ้าครับพี่น้อง ปกติแล้วบ่าวแดกเป็นคนอยู่กาฬสินธุ์เป็นคนกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อมาเป็นเขยเพิ่นก็เลยได้มาอยู่อำเภอนี่ครับมาอยู่กับลูกกับเมียเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าใจตามกันแหละพี่น้องเอาเติมน้ำยา โอ้คักพี่น้อง เสียบพื้นเขามาพี่น้องงับเข้ามา ลอง นี่พี่น้อง แก้วคมๆพี่น้อง ปึ๊บ อืม โอ้เหนือขาไล่ไหม อย่าไปลวกโดนนี่พี่น้องเรื่องขาไล่ ลวกน้อยเดียวพอเลย แก้วก็เสียบเดี๋ยวพี่น้อง ลองเบิ่งกับนี่กันนะพี่น้อง อ่ะมาเฮาอย่างไรพี่น้อง มาว่อเขาบ้านบ่ เออ แห้งห้อนหน้าห้อนนี่มาว่อมาแว่มาเขาบ้านนี่พี่น้อง เอาสูงบ่าวแดกสิลองเบิ่งพี่น้อง ใส่ลองเบิ่ง หอมดีพี่น้อง อันนี้มันหยังนี่ น้ำยาน้ำกันแต่เป็นว่าวาซาบิกันนะนี่ ลองเบิ่งนะพี่น้องว่ามันจะเป็นท่าใด กินเกี้ยวอยู่บ่ อ๋อคือเห็นสันอ้าว มีคำบรรยาย แซ่บบัดได้แท้ โอ้ยแซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้จะกินในนี้ได้บัดนี้ บ่ต้องใส่แล้วล่ะบัดนี้ โอ้คักๆพี่น้อง ใส่กับแก้วเหมือนกันนะ โอ้เฮียเฮียโอ้เฮียแหละพี่น้องเอ้ยวาซาบิผม เอาใส่ได้คือเก่าละแซ่บ อืม ผมบ่พอ อืม แซ่บกว่าพี่น้องบัดนี้ แซ่บกว่าแบบบัดนี้ไปได้แท้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย หอม หอมวาซาบิไปเลยไหมพี่น้อง สุดยอด อืม อืม แก้หวัดได้พี่น้อง ผมมา เอาไปเอามาดิบจะเสียบก็สุกได้คือเก่าแหละพี่น้องเลย เอากินสุกน้ำเนี่ย วันนี้กินข้าวจะค่ำอยู่ อืม ดิบแซ่บกว่าพี่น้อง เบิดละบ่ อืมพี่น้องเอ้ย หอมแม่พี่น้องแม่หอม จังใดบุอธิบายบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อไปลองเบิ่งเด้อ อืม หอม อืม อืม ลืมใส่ลืมใส่ ใส่ที่ใส่ใส่แก้วนี่ครับใส่ ใส่ที่เท่าบีบน้ำใส่นี่ครับ มักตัวพี่น้องเด้อบ่ลวกเลย มัก บางคนเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเพิ่นคอมเมนต์มาว่าระวังขี้กระตืออยู่แม่นอยู่พี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่าวแดกมักแม่จักเป็นจังไดล่ะผมก็รีดน้ำออกมาแล้วมันบ่เห็นมีแม่ผมก็เลย กินได้ตัวนี้ตัวตัว อืม อืม บัว เอามาจาก มือไปงมหอยปัง โอ้คักๆพี่น้อง มักเลยนี่ละละ เข้ากันยังพี่น้องเด้อ มันหอมดีไหม อันนี้ก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมซื้อมาหน่อยพูดละวะนี่ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย หอม หอมละมุนลิ้นไปเลย แก เอาไปมาดิบแซ่บกว่าพี่น้อง ลวกก็จะบ่ได้กินอะไรบัดนี้ ดิบคักกว่าพี่น้องเด้อ อืม คือว่าเราคนมักกินดิบคือว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ กินสุกนะมันผิดประเภทแล้ว อืมพี่น้องเอ้ย อยากทำไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าว่าบ่าวแดกกี่ตัว มันจะลองเบิ่งว่ามันความเพิ่นว่าแต่สิว่าเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ ดิบแซ่บกว่า พี่น้อง confirm แซ่บกว่าแซ่บกว่า มันสิหอมสินุ่มโอ้ละมุนลิ้นไปเลย หอมอันนี้แม่ตัวนี้แม่ฮะบาวาซาบิบ่ได้ขายโฆษณาเพิ่นได้เป็นหรอกมันแซ่บอีหลีเนี่ย บ่มีส่วนใดส่วนเสียเพิ่นดอก มันแซ่บก็คือว่าแซ่บ อืมอันนี้แม่เบิดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวรีดมาก่อนรีดมาก่อน อันนี้มันก็หอมคือกันวาซาบิคือกันบ่นี่ จักเอิ้นว่าหยังบุ นี่ โอ้ย บ่มีแต่น้ำใส่อิ้วดำๆแม่น้ำหยังบุครับ บ่ได้เอามา โอ้ เหียใส่นี่เนาะบัดนี้เนาะของแซ่บไหม <coughs> โอ้ คือดังเงี้ยๆเลยพี่น้อง แต่ว่ากระแซบ ดิบแซ่บกว่าพี่น้องบัดนี้ ลืมบอก ฝากซ่องกันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเบิดก่อน ไอ้มันแสบมันลืมหมดตัวพี่น้องเด้อ อ่ะให้บอกจะค้ำกันนะพี่น้องเนาะ อันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้บ่าวแดกน้ำแนม เพื่อเป็นแรงใจในการที่การทำส่องต่อไปนะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์อะไรอันคอมเมนต์มาดีๆมาคุยกันม่วนๆนะพี่น้องเด้อ คอมเมนต์อย่ารุนแรงอย่าด่ามาปานใดเด้อพี่น้องเด้อมันกินได้แซ่บเบิดคือเก่าแหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ เอ้าพอสิว่ายังเราลืมไปแล้วบัดนี้ เออคอนเทนต์วันนี้แหละว่าจะกินอัน ลวกจิ้มขาลายแซ่บๆให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้แท้อันนี้มันเวิร์กกว่าได้บัดนี้แต่ว่าก็สิกินคือเก่าล่ะขาลายลวกอยู่มาล่ะ โอ้มันหอมดีดีพี่น้อง โอ้ย ปึ๊บเข้าไปเข้าไปพี่น้อง อืม ลุงมันสิอิ่มแล้วบ่บัดนี้ บ่บ่บ่อย่าเพิ่งอิ่มแซ่บปานนี้ อหย่างคือมุนอุยปุยแถวบ่คำนี่ เอารุดหน้ารุดหลังแถวบัดนี้ คำใหญ่คำตาโต จิ้มพอจังหน่อย โอ้ย คือหนังยินพี่น้อง โอ้น้ำตาแตกเลยบัดนี้ครับเมื่อกี้จะบอกพริกสองหน่วยคัก ลองใส่เนื้อขาไล่เบิ่งกันหน่อยพี่น้องขาไล่ผมก็ลวกบ่บ่สุกปานใดได้เบิ่งเลยผมบ่ลวกเพราะซำนี่ล่ะ อันเนื้อนี่ก็เนื้อขาไล่กันเพิ่นว่าแต่ว่าขาไล่บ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 ่เต็มร้อย เนื้อหยังมันบ่เพิ่นว่าก็ น้องขาไล่แหละเพิ่นว่า อืมพี่น้องเอ้ย คัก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  โอ้ มันคือแก่ๆ มันเหี่ย อืม บ่ได้เปิดหอดติ๊บติ๊บของมือนี่พี่น้อง แซ่บ อันนี้แซ่บกว่าพี่น้องโอ้ยเบิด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 นี่จะนั่งเบิดเบิดแต่บัดนี้ เดี๋ยวปั่นนะพี่น้องเด้อได้หมุนนะบัดนี้ เบิดตัวนี้โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ โอ้ย อืม หมดแดงก็ไม่ได้พี่น้องเนาะ โอ้คักคัก เบิด เล่มแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้ยมาหน่อยพอบ่ ของแสบเฮาแม่เดี๋ยวเดี๋ยวรีดออกมาก่อนพี่น้อง หอมดีดีเด้อ แซ่บดีแม่ยี่ห้อนี่แม่พี่น้อง บ่ได้โฆษณาเบิ่นนี่มันแซ่บแม่ มันว่าแซ่บก็แซ่บเด้อบ่าวแดกบ่ได้ตัวบ่ได้นั่นบ่นี่เด้ โอ้ยังอยู่ตัวนี้เอ้ยครับสุดท้ายพี่น้องโอ้ย เออดีดออกมา อืมนี่ เบิดพี่น้องอืมทิมไว้ในก้อน จังเก็บจังบายจังเมียนมัน โปะกับตัวนี้บัดนี้ จิ้มบัดนี้ โอ้ โอ้ครับนี่ไหม เสียบขึ้นสมองเลยเสียบคือเก่า โอ้คัก เอาบัดนี้จะมาเป็นนี่ได้บัดนี้ อืม เอาครับหน่อยนะเพื่อนเนาะ โอ้ครับเมื่อกี้นี่แม่คือสมองฟาบเลยบ้างแซ่บ วัดเนี่ยหายซวงหายเศร้าเลยเพื่อนเด้อเพื่อเพื่อมันสิมันมันมันสิ ป้องกันโรคได้ผลบ่พี่น้องเอาคำด้วยเนาะเพื่อนเนาะ กินคักแล้วกินคักแล้วโอ้คำนี้คำใหญ่ๆพิเศษแล้วบ่ นี่ คำใหญ่ๆประโลด พี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้กินจะคำเลยมันนี่ ต้องกินเขาก็ได้หรอกซ้ำนี่อย่าอยู่พี่น้อง คำใหญ่ๆไปเลยคำนี้ หรือได้บ่ได้ก็ลองเบิ่ง อืม โอ้ยคำนี้บ่หัวหน้า เรื่องยำแหลก โอ้สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน <coughs> ตั้งแต่ที่สตังค์ก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะบ่สำนึกนะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางเบาแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอโทษขออภัยได้เพียงเด้ออย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าไล่อย่าล่างกันคือเก่าล่ะครับมือมือเดียวจังสู้กินกระถาเบิ่งได้เป็นเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ